สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle ต้องบอกกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับว่า Motorcycle นั้นเป็นรายการเดียวที่จะมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ คุณผู้ชมจะได้พบกับเนื้อหาสาระที่เข้มข้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ทิศทางการพัฒนามอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร เทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน ติดตามกันให้ได้ในรายการ Motorcycle ทุกวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง TNN2 แห่งนี้ครับ ช่วงแรกของรายการนะครับเราจะมาวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวล่าสุดของมอเตอร์ไซค์ระดับโลกก็คือการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตของ 3 ค่ายยักษ์ใหญ่ก็คือ Yamaha Kawasaki และ Ducati ครับ ในงาน EICMA Show ที่ผ่านมานะครับ Yamaha ได้มีการเปิดตัวรุ่น YZF-R1 และ YZF-R1M 2 รุ่น 2 โมเดลใหม่ล่าสุดนะครับที่หลายคนกำลังฮือฮาอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะแฟนๆ Yamaha ในเมืองไทยนั้นได้มีการจับจองกันอย่างเรียกว่าถล่มทลายเพียงแค่เปิดตัววันแรกนะครับก็มียอดจองสูงถึง 15 คันก็ไปแล้ว จุดเด่นของ YZF-R1 ก็คือเรื่องของการปรับรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันครับไฟหน้า LED นะครับแล้วก็มีไฟ Daylight LED อีกด้วยนี่คือจุดเด่นของดีไซน์ไฟหน้าที่แตกต่างไปจากเดิมหลายคนเห็นแล้วบอกว่านี่คือความสะใจของรูปแบบใหม่เป็น Aggressive Design ที่หลายคนบอกว่าให้ความเร้าใจเป็นอย่างยิ่ง ไฟเลี้ยว LED 3 ดวงนะครับอยู่ที่กระจกสองหลังนี่คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมีความชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง น้ำหนักตัวที่เบาเพียง 199 กิโลกรัมนะครับก็เป็นจุดเด่นทำให้ R1 นั้นนะครับมีพลังแรงม้าต่อน้ำหนักที่สุดยอดด้วยแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 200 ตัวที่ 13,500 รอบต่อนาที และก็มีเรือนไมล์แบบจอ LCD Full Digital นะครับที่ความโดดเด่นสวยงามเป็นอย่างยิ่งนี่คือความเร้าใจรูปแบบใหม่ของ Yamaha R1 ครับ ดิสเบรกหน้ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับจากเดิม 6 ลูกสูบต่อข้างเป็น 4 ลูกสูบจานเบรก 320 มิลลิเมตรพร้อมด้วย ABS และก็ UBS ก็หมายถึง Unified Brake System เป็นการกระจายแรงเบรกจากหน้าและหลังนะครับทำงานพร้อมๆกัน ดีไซน์ใหม่ของ R1 และ R1M นั่นก็คือเรื่องของช่วงท้ายที่มีการเจาะรูนะครับระหว่างเบาะผู้ขับขี่และก็เบาะซ้อนท้ายจะมีช่องว่างนะครับด้านในของแฟริงและก็มีไฟท้าย LED ที่สวยงามอย่างยิ่ง สำหรับท่อไอเสียเป็นแบบไทเทเนียมนะครับน้ำหนักเบาหลายคนขัดหูขัดตาครับกับหม้อพักไอเสียด้านล่างแต่ก็เป็นดีไซน์ของท่อไอเสียที่แตกต่างจากเดิมๆที่ผ่านมาสวิงอำหลังครับเป็นแบบสามเหลี่ยมหงายขึ้นด้านบนนะครับแตกต่างจากเดิมอย่างเห็นได้ชัดเพื่อหลบให้กับตัวหม้อพักไอเสียด้านล่างนั่นเอง ความสะใจของ R1 และ R1M ในปี 2015 นี้ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับที่ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง 200 แรงม้าที่ 13,500 รอบต่อนาทีครับบล็อกใหม่นี้เป็นบล็อกที่มีหม้อ oil cooler นะครับแล้วก็มีการจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดคู่ต่อ1ลูกสูบนะครับในส่วนขององศาเพลาข้อเหวี่ยงยังคงเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบ cross plane crankshaft ที่แตกต่างจากคู่แข่งขันนะครับลูกสูบแต่ละลูกสูบนั้นจะขึ้นลงไม่เท่ากันนี่คือจุดเด่นของ Yamaha ที่แตกต่างจากคู่แข่งขันอย่างเห็นได้ชัดนั่นเองครับสำหรับราคาของ R1 ในต่างประเทศนะครับอยู่ที่ 528,000 บาท ส่วน R1M นั้นอยู่ที่ 704,000 บาท และราคาเปิดตัวของ R1 ในเมืองไทยจะเป็นเท่าไหร่ ติดตามข่าวกันต่อไปที่งานมหกรรมยานยนต์ครับ และรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยอยู่ในขณะนี้นะครับก็คือ Kawasaki Ninja H2 นะครับรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต supercharge รุ่นแรกของโลกนะครับที่ได้มีการเปิดตัวไปแล้วที่งาน EICMA Show ประเทศอิตาลีและงาน Intermot ที่เยอรมนีครับ Ninja H2 นั้นครับเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดของปี 2015 นะครับที่มาพร้อมกัน 2 รุ่นก็คือ H2R ในแบบรถแข่งที่พลังแรงม้าสูงสุดถึง 300 แรงม้า และรุ่น H2 ธรรมดาครับให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 200 แรงม้านี่ก็คือมอเตอร์ไซค์ถนนนะครับคันแรกของ Kawasaki ที่มีติดตั้ง supercharge อย่างเป็นทางการ ระบบ supercharge นั้นนะครับจะเป็นระบบที่มีการอัดไอดีเข้าสู่ห้องเผาไหม้นะครับเป็นการเพิ่มแรงบิดและก็แรงม้าให้สูงขึ้น โดยใช้การขับเคลื่อนจากเพลาข้อเหวี่ยงนะครับมาหมุนชุด turbine ด้านหลังของเครื่องยนต์นะครับในการอัดไอดีพร้อมด้วยหัวฉีดนะครับแบบ 2 หัวต่อ 1 ลูกสูบโดยมีท่อไอดีขนาด 50 มิลลิเมตรนะครับทำให้แรงม้าสูงสุดของรุ่นนี้นะครับถล่มทลายถึงมากกว่า 200 แรงม้านั่นเองครับการเปิดตัว Ninja H2 ในยุโรปนั้นนะครับได้สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกโดยมีการวางราคานะครับรุ่น Ninja H2 อยู่ที่ 25,000 เหรียญ US คิดเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 800,000 บาทนะครับแพงกว่า YZF-R1M ของ Yamaha อย่างมากมายทีเดียวครับ ส่วนราคาของ Ninja H2R นั้นอยู่ที่ 50,000 เหรียญ US คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 1,600,000 บาท คูณ 2 นะครับของ Ninja H2 เพราะฉะนั้นนะครับใครหลายคนที่สนใจ H2R บอกได้เลยว่า300แรงม้ากับเงิน 1,600,000 บาทในต่างประเทศนั้นจะเป็นราคาที่ถือว่าแพงอย่างยิ่งนะครับในเมืองไทย กระแสข่าวล่าสุดนะครับคาวาซากิจะมีการเปิดตัว Ninja H2 ขึ้นในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้อย่างเป็นทางการนะครับโดยไม่มีการบอกราคาให้ทราบในขณะนี้ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ต้องไปลุ้นกันที่งานมหกรรมยานยนต์ครับ นอกจากนี้นะครับจะมีการเชิญสื่อมวลชนไปร่วมงานสัมมนาเทคนิคเรื่องของ Ninja H2 นะครับเพื่อเป็นการบอกกล่าวให้กับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ได้ทราบกันว่าระบบ supercharge ของคาวาซากินั้นนะครับมีความโดดเด่นเพียงใดนอกจากนี้แล้วนะครับสวิงอาร์มหลังแบบแขนเดี่ยวก็เป็นจุดหนึ่งที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเพราะว่านี่คือครั้งแรกของคาวาซากินะครับในการพัฒนาสวิงอาร์มแขนเดี่ยวแบบนี้และอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือโครงสร้างตัวถังแบบ trellis frame นะครับเป็นท่อเหล็กกลม high tensile ที่มีค่าความแข็งเป็นพิเศษนะครับและการยืดหยุ่นตัวในการขับขี่ได้เป็นอย่างดี สำหรับท่อด้านข้างตรงนี้เป็นท่อนำอากาศจากด้านหน้าเข้าสู่ชุด turbine นะครับในการอัดอากาศเข้าสู่ห้องเผาไหม้นี่คือระบบของ supercharge ที่หลายคนยังไม่เข้าใจนะครับว่าทำงานอย่างไรชุด turbine จะอยู่ด้านหลังของตัวเสื้อสูบนะครับเป็นการดูดอากาศจากด้านหน้าเข้ามาอัดเข้าสู่หม้อกรองอากาศและผ่านท่อไอดีลงสู่ห้องเผาไหม้โดยมีหัวฉีด2หัวต่อ1ลูกสูบครับสามารถรีดแรงม้าได้สูงถึง200แรงม้านะครับในรุ่น standard ส่วนถ้าเป็นรุ่นของ H2R นั้นจะได้สูงถึง300แรงม้าเลยทีเดียวครับ อย่างไรก็ตามนะครับด้วยราคาที่สูงถึง 25,000 เหรียญในรุ่นของ H2 ตามมาด้วย 50,000 เหรียญในรุ่นของ H2R นะครับทำให้ราคาของ Ninja นั้นนะครับน่าจะเป็นคู่ปรับสำคัญกับ Ducati 1299 Panigale อย่างแน่นอนครับ และการเปิดตัวครั้งนี้ของ Ninja H2 ที่เมืองไทยจะเป็นอย่างไร จะสร้างกระแสความฮือฮาได้มากน้อยแค่ไหน ต้องติดตามข่าวดีๆครับในงานมหกรรมยนต์ครั้งนี้ที่เมืองทองธานีครับ และอีกค่ายที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกก็คือ Ducati กับการเปิดตัว 1299 Panigale นะครับ ซึ่งในงานมหกรรมยนต์ครั้งนี้จะมีการเปิดตัว 1299 Panigale หรือเปล่า ต้องมาตามลุ้นกันดูครับ เพราะว่านี่คือการเปิดตัวครั้งแรกของโลกที่อิกมาโชอิตาลีในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ 1299 Panigale ได้มีการปรับขยายเครื่องยนต์ใหม่นะครับจากเดิม 1,198 ซีซีเพิ่มขึ้นมาถึง 1,285 ซีซีใช้รหัสว่า 1299 Panigale ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ Super Quadro นะครับซึ่งมีการปรับกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้นนะครับจากเดิมถึง 4 มิลลิเมตรหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับว่าคำว่า Super Quadro นั้นหมายถึงอะไรนะครับ เครื่องยนต์ Super Quadro ก็หมายถึงเครื่องยนต์ที่มีขนาดของลูกสูบที่ใหญ่เป็น 2 เท่า หรือว่าเกือบ 2 เท่าของช่วงชัก เพราะฉะนั้นนะครับด้วยขนาดลูกสูบที่ใหญ่ถึง 116 มิลลิเมตรและช่วงชักที่สั้นเพียง 60.8 มิลลิเมตรดังนั้น Super Quadro ของ Panigale 1299 คันนี้จึงมีที่มาที่ไปนะครับให้เห็นถึงจุดที่โดดเด่นของเครื่องยนต์ที่แตกต่างจากคู่แข่งขันครับ การเพิ่ม CC ของ 1299 Panigale ในครั้งนี้นะครับทำให้มีพลังแรงม้าสูงสุดที่เพิ่มขึ้นถึง 205 แรงม้า จากเดิมนะครับ 195 แรงม้า มีการเพิ่มขึ้นถึง 10 ตัวด้วยกัน โดยส่วนหนึ่งนะครับมาจากท่อไอเสีย Akrapovic ชุดใหม่ ซึ่งได้มีการปรับเพิ่มแรงม้าในช่วงกลางขึ้นถึง 10% และปรับเพิ่มแรงม้าสูงสุดเพิ่มขึ้นถึงอีก 3% ด้วยกันก็ประมาณ 5 ตัวกว่าๆนะครับขณะเดียวกันนะครับท่อไอเสียชุดนี้ได้มีการปรับเพิ่มแรงบิดในช่วงกลางขึ้นอีก 10% และมีการลดน้ำหนักลงไปถึง 3 กิโลกรัมทำให้น้ำหนักรวมอยู่ที่ 190.5 กิโลกรัมครับ โดยส่วนใหญ่ของตัวรถนั้นยังคงเหมือนเดิมนะครับกับ 1199 Panigale มีการปรับเป็นบางจุดนะครับสวิงอาร์มหลังใหม่นะครับขณะเดียวกันนั้นได้มีการปรับในองศาของมุมเล็กช่วงหน้าใหม่ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ 1299 Panigale ก็คือระบบ Up Down Quick Shift นะครับระบบนี้เนี่ยจะมีปุ่มปรับอยู่ที่บริเวณแฮนด์ซ้ายมือนะครับปุ่ม down และปุ่ม up ด้านล่างของแฮนด์นะครับ เป็นการปรับสวิตช์การทำงานของยนต์ระบบ DTC DWC หรือว่า EBC นะครับส่งผลให้การใช้งานเป็นไปอย่างรวดเร็วในขณะขับขี่นะครับนี่คือจุดเด่นของ Ducati 1299 Panigale ซึ่งยังรูปแบบดีไซน์ที่ยังสวยงามเร้าใจเช่นเดิมนะครับ สำหรับราคาของ Panigale S นะครับในต่างประเทศนั้นอยู่ที่ 25,000 เหรียญ US หรือว่า 800,000 บาทไทยนะครับซึ่งเป็นราคาเท่ากันกับรุ่นของ Kawasaki Ninja H2R ที่มีพลังแรงม้าสูงถึง 300 แรงม้า ขณะที่ 1299 Panigale S นั้นนะครับอยู่ที่ 205 แรงม้าครับ และในตัวของ 1299 Panigale R นะครับราคาอยู่ที่ 34,000 เหรียญ US คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 1,88,000 บาทครับนี่คือราคาสูงที่สุดในขณะนี้ของ Ducati 1299 Panigale สำหรับการเปิดตัวในเมืองไทยครับที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้จะมีหรือเปล่าไปติดตามดูกันให้ได้นะครับเพราะว่า Ducati นั้นต้องการจะเน้นเรื่องของ Scrambler เป็นตัวหลักส่วน 1299 Panigale จะมาหรือเปล่าไปตามดูกันครับ และนี่ก็คือการประชันโฉมรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ต 3 รุ่น 3 ค่ายในยุโรปนะครับส่วนในเมืองไทยของเรานั้นจะมีการปะทะกันหรือเปล่าที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าห้ามกระพริบตาเพราะนี่คือสุดยอดของแต่ละค่ายจะมาเจอกันในงานครั้งนี้ เรื่องราวของการปะทะกันจะเป็นอย่างไรติดตามข่าวกันต่อไปและในเบรกนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ